บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เดตตารางการจ่ายเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน สาม กลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ล่าสุดนะคะ ทางสธแจ้งออกมาแล้วว่าในส่วนของการโอนเงิน จะโอนให้กับพี่น้องประชาชนตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ส่วนหลายคนที่รอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐว่าจะมีการปรับเพิ่มเงินในอัตราใหม่ที่มีการอนุมัติหลักการนะคะ จากทางครม.มาแล้ว จะมีการปรับเพิ่มเมื่อไหร่อย่างไร วันนี้มีความชัดเจนจากทางพม.มาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสูงสุดแบบขั้นบันไดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อรายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะในส่วนของการปรับเพิ่มสวัสดิการทั่วหน้าในกลุ่มผู้พิการไม่ต้องพิสูจน์ความจนด้วยเป็นบำนาญทั่วหน้าต่อคนต่อรายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร เดี๋ยวนั้นพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตามมาด้วยเงินเบี้ยผู้พิการค่ะ แบ่งออกตามช่วงอายุ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท สิบแปด ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่ท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ นำมารวมกันแล้วนะคะ จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง ทั้ง สาม กลุ่มนี้โอนเงินในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนความคืบหน้านะคะ จะมีการปรับเพิ่มเงินในส่วนของผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ผู้พิการวันไหน และจะปรับเพิ่มได้หรือไม่นะคะ ล่าสุดในส่วนของทางกระทรวงพม.ออกมาแจ้งชัดว่า หลักการที่จะมีการหารือกับทางกระทรวงการคลังก็คือเพิ่มเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีจากเดิม หกร้อย บาทเป็น เจ็ดร้อย บาท อ่า เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิม เจ็ดร้อย บาทเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปปรับเพิ่มจาก หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมไปถึงผู้พิการเพิ่มจากเดิมนะคะ ที่เคยได้รับ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ก็จะมีการปรับแบบทั่วหน้าเป็น หนึ่งพัน บาท แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ก็จะไม่มีการพิจารณาในเรื่องของเกณฑ์รายได้ คือทุกคนที่เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ก็จะได้รับ หกร้อย บาท แล้วก็ไม่มีการพิจารณาในเรื่องของเกณฑ์รายได้แล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเริ่มเมื่อไหร่เริ่มอย่างไรเริ่มวันไหน ล่าสุดคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็บอกว่าประมาณปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าเร็วสุด หนึ่ง ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เลย วันนี้มีความชัดเจนด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจากการที่เมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมานะครับทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบข้อเสนอของการพัฒนาหลักประกันนะครับการบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นก็จะมีอยู่สามกลุ่มที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับคือกลุ่มเด็กเล็กและเยาวชนนะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มที่สามคือกลุ่มพี่น้องคนพิการ ในส่วนของกลุ่มเด็กเล็กและเยาวชนนั้นนะครับจะมีการพิจารณาปรับฐานกลุ่มเป้าหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับให้เป็นเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีนะครับแล้วก็ เริ่มนะครับไม่ได้เริ่มที่ตอนคลอดแต่จะเริ่มตั้งแต่ครรภ์อายุสี่เดือนนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับสี่เดือนไปจนถึงหกปีในอัตราหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับการให้เบี้ยผู้สูงผู้สูงอายุนะครับยังพิจารณาการเพิ่มเป็นแบบขั้นบันไดอยู่นะครับแต่ว่าจากหกสิบถึงหกสิบเก้าปีเมื่อก่อนนะครับจะได้หกร้อยก็จะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยบาท จากเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเมื่อก่อนได้เจ็ดร้อยก็จะเป็นเพิ่มเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดสิบถึงแปดสิบเก้าเมื่อก่อนได้แปดร้อยจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท และเก้าสิบขึ้นไปเมื่อก่อนได้ หนึ่งพัน บาทจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และในส่วนของพี่น้องคนพิการนะครับจะมีการพิจารณาปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องนะครับขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้านี่คือสามแนวทางที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการซึ่งการดำเนินการจากนี้ย้ำก่อนนะครับว่ายังไม่ได้เป็นการดำเนินการแต่ว่าเป็นการเห็นชอบในหลักการซึ่งทุกหน่วยงานนะครับจะต้องนำมาพิจารณาถึงแนวทางการดำเนินการซึ่งในการนี้ทางกระทรวงพม.เมื่อได้รับทราบมติดังกล่าวนะครับเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการสำรวจกลุ่มข้อมูลนะครับให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มเป้าหมายของเด็กนะครับเพราะว่าเราต้องดูเกี่ยวกับเรื่องเด็กที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะครับผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องคนพิการเพื่อให้ได้กลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องและคำนวณว่าต้องใช้เม็ดเงินงบประมาณเท่าใด หลังจากนั้นเราจะต้องประชุมร่วมกับทางสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางและก็กระทรวงการคลังนะครับสำหรับว่าเงินที่เราจะต้องเพิ่มขึ้นมานั้นจะใช้แหล่งเงินจากที่ใดนะครับแล้วก็การกำหนดแนวทางโอนเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับว่าจะโอนเงินในลักษณะใดแล้วก็จะให้เป็นไปตามสิทธิ์นะครับให้ถ้วนหน้าและให้ถูกต้องนะครับไม่ได้มีการตกหล่นหรือว่าไม่ได้มีช่องทางทำให้เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งถ้าหากว่าการดำเนินการตามนี้นะครับทุกหน่วยงานไม่ได้ติดข้องอะไรนะครับประมาณต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพี่น้องกลุ่มเป้าหมายก็จะได้รับเงินตามที่ได้ แจ้งไปเมื่อสักครู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นแนวทางที่ทางกระทรวงพม.ได้รับมาและจะต้องหารือกับกระทรวงการคลังนะครับสำนักงบประมาณและกรมบัญชีกลางถึงแหล่งที่มาของเงินก่อนไม่ได้แปลว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือต้นปีหน้านะครับจะได้เงินในทันทีแต่จะต้องหารือนะครับและถ้าหากทำเป็นไปได้เราจะให้เริ่มในต้นปี
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ที่แน่ๆวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะคลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ